สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนรักสับปะรดสีผู้ที่สนใจทุกท่าน FC ช่องเกษตร วาไรตี้และผู้ที่เข้ามาชมคลิปใหม่ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากกดถูกใจกดแชร์ กดติดตามช่อง แล้วก็ชม คลิปโฆษณาให้จบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็จะพาทุกคนมา ทำความรู้จักกับสับปะรดสีที่เป็นไม้สะสมนะครับ ที่คนเลี้ยงสับปะรดสีนะครับ ควรจะมีติดสวนไว้นะครับ อีกหนึ่งต้นนะครับ ซึ่งอยู่ข้างหน้าคุณผู้ชมตรงนี้นะครับ ก็คือ สับปะรดสี Aec Roberto Menescal ครับนี่จะมีป้ายชื่อเขาติดอยู่นะครับ แอคเมียนะครับเป็นไม้ตระกูลแอคเมียหรือเรียกสั้นๆว่า โรเบโตนะครับนี่ครับอันนี้ก็คือเป็นหน่อที่ซื้อมานะครับ ราคาตอนที่ซื้อก็อยู่ประมาณ 600 บาทนะครับหน่อนี้ถ้า โตกว่านี้นะครับ ก็ฟอร์มเขาก็จะ สูงใหญ่กว่านี้ก็จะหลักพันขึ้นไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ทราบว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปหาดูตามอินเทอร์เน็ตได้นะครับ มีคนจำหน่ายนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆมาดูใกล้ๆนะครับ ว่าทำไมเขาจึงได้รับความนิยมเป็นไม้สะสมมีความสวยแปลกตรงไหนนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูใกล้ๆกันครับ ครับนี่ก็เป็นลักษณะของ ทรงฟอร์มของเขานะครับ ก็จะมี ลายนะครับ ลายสีขาวนะครับ แนวขวางแล้วก็มีเส้นตรงนะครับ หลังใบอย่างนี้นะครับ เป็นออกสีแดงๆเข้มนะครับ หมุนให้เพื่อนๆชมนะครับ ก็จะเป็น ลายเส้นขาวๆนะครับ ตามใบไล่ไปขึ้นไปจนถึงปลายอย่างนี้นะครับ มีสีชมพูอมม่วงๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูด้านบนนะครับ นี่ครับ ตรงนี้คือเสน่ห์ของ Aec Roberto ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ มันจะเป็น วง เป็นเหมือนกับเส้นมันต่อกันเป็นวงอยู่ข้างในอย่างเงี้ยครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้คือ ความพิเศษของ Aec Roberto นะครับ คือดูจากมุมด้านบนอย่างนี้นะครับ จะเห็นถึงเสน่ห์ความสวยของ Aec Roberto Menescal ครับเพื่อนๆครับนี่ครับ อันนี้ ต้นยังไม่โตนะครับ ยังไม่แบบ เต็มฟอร์มเท่าไหร่นะครับ ยังสวยขนาดนี้นะครับ ถ้า เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ ต้นเต็มฟอร์มก็จะยิ่งสวยกว่านี้ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ครับ ข้างในนะครับจะมี ลายนะครับของเขานะครับ เป็นวงๆไปอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเป็นเสน่ห์ของ Aec Roberto นะครับ เพื่อนๆลองหามาเลี้ยงดูนะครับ ไม้สะสมอีกอย่างที่แนะนำครับสำหรับคน ที่เลี้ยงสับปะรดสีนะครับที่ชอบนะครับ ครับขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ชมโฆษณาให้จบด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมนะครับ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆชม Aec Roberto Menescal ครับ กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ